สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากกรณีเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสมคิดเชื้อคง สสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยได้อภิปรายในสภาเนี่ยนะครับและมีการพูดพาดพิงมาถึง สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าหรือว่าททบห้ากับสถานีโทรทัศน์เนี่ยนะครับ TOP NEWS นะครับ เรื่องของการที่ ผู้ประกาศข่าวจำนวนหนึ่งนั้นเข้าไปทำข่าวในททบห้านะครับเรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับทำให้ล่าสุดนั้นทางด้านคุณสันติสุขมะโรงศรี ผู้ประกาศข่าวชื่อดังของ TOP NEWS เนี่ยนะครับได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก แบบนี้นะครับ บอกว่าที่สสผู้ทรงเกือกในสภาพูดให้ร้ายว่า TOP NEWS เข้าที่ไหนเจ๊งที่นั่นมึงโง่หรือขี้เกียจหาข้อมูล หนึ่ง รายได้เดือนมกราและกุมภาหกห้าช่องห้ามีรายได้เพิ่มขึ้นราว สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปี หกห้า รองโฆษกกองทัพบกยืนยันว่าการนำพันธมิตรที่มีความเชี่ยวชาญและความเป็นมืออาชีพด้านการสื่อสารมาร่วมผลิตรายการข่าวเหมือนการบริหารจัดการของสถานีโทรทัศน์ทั่วไป และบริษัท Galaxy ไม่ได้มีส่วนเข้ามาในการบริหารสถานีโดยได้มีการกำหนดการจัดแบ่งรายได้และการประกันรายได้ขั้นต่ำ หกสิบห้า ล้านบาทต่อปีหากมีรายได้เพิ่มขึ้นททบห้าก็จะได้รับมากขึ้นตามสัดส่วน สอง ยอดคนดูช่องห้าขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบหกจากปีที่แล้วเดิมนั้นอยู่อันดับที่สิบเก้านี่เรตติ้งทั้งสถานีไม่ได้คิดเฉพาะช่วงที่ทีม TOP NEWS เข้ามาซึ่งยอดคนดูพุ่งสูงกว่าเดิมมากกว่านั้น สาม การนำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงต่อสู้หักล้างกับขบวนการปั่น fake news ทำลายชาติทำลายสถาบันก็ขนาดเพิ่งเริ่มแนวร่วมขบวนการดิ้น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 แสดงว่ามาถูกทางไหมฮ่าฮ่าฮ่า นี่แหละครับนี่เป็นสิ่งที่คุณสันติสุขมะโรงศรีนั้นได้เขียนเอาไว้บน เฟซบุ๊ก ก่อนหน้านี้เนี่ยครับ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันเอกหญิงศิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกก็เปิดเผยนะครับว่าการที่ฝ่ายการเมืองนำเรื่องนี้ไปอภิปรายในสภานั้นและก็มีความกังวลต่อการบริหารจัดการของทางสถานีโทรทัศน์ททบห้านั้นเนี่ยครับ กองทัพบกก็เรียนว่าททบห้าเป็นกิจการสื่อสารมวลชนภายใต้การกำกับดูแลของกองทัพบกมีสถานะเป็นผู้ประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ตามพรบการประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดภายใต้การกำกับดูแลของกสทช ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการบริการสาธารณะประเภทที่สองที่มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อความมั่นคงของรัฐและความปลอดภัยสาธารณะ สถานีดำเนินการภายใต้อุดมการณ์ของทางสถานีคือนำคุณค่าสู่สังคมไทย โดยไม่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทางราชการและยังมีผู้จัดรายการพันธมิตรร่วมผลิตเนื้อหาสาระอย่างหลากหลายตามวิถีแห่งการดำเนินกิจการด้านสื่อสารมวลชน ปัจจุบันททบห้ามีการบริหารจัดการสถานีด้วยตนเองสำหรับการร่วมมือกับบริษัท Galaxy Multimedia Corporation จำกัดในปี หกห้า นี้ถือเป็นเรื่องปกติในการนำพันธมิตรที่มีความเชี่ยวชาญและก็ความเป็นมืออาชีพด้านการสื่อสารมาร่วมผลิตรายการข่าวเหมือนการบริหารจัดการของสถานีโทรทัศน์ทั่วไปและก็บริษัทดังกล่าวไม่ได้มีส่วนเข้ามาในการบริหารสถานีโดยได้มีการกำหนดการจัดแบ่งรายได้และประกันรายได้ขั้นต่ำ หกสิบห้า ล้านบาทต่อปีหากมีรายได้เพิ่มขึ้นททบห้าก็จะได้รับมากขึ้นตามสัดส่วนด้วยนะครับ แล้วก็อย่างไรก็ตามเนี่ยบอกว่าข้อตกลงการจัดสรรรายได้เป็นพื้นฐานค่าตอบแทนทั่วไปของการบริหารจัดการด้านสื่อสารมวลชนแต่สาระสำคัญที่สื่อในเครือของกองทัพบกยึดมั่นตามนโยบายคือการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะปฏิบัติตามข้อกำหนดของกสทช.สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ทันสมัยมีประสิทธิภาพเพื่อความรักความสามัคคีตอบสนองภารกิจด้านความมั่นคงของประเทศสร้างจิตสำนึกอุดมการณ์รักชาติรักแผ่นดินและก็ทำให้ประชาชนนั้นได้รับข้อมูลในรอบด้าน ทั้งด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจสังคมเป็นช่องทางสื่อสารให้ประชาชนรู้เท่าทันทุกเหตุการณ์เพื่อการปฏิบัติตนได้อย่างปลอดภัยเนื่องจากว่าปัจจุบันปรากฏข้อมูลข่าวสารที่บิดเบือนความจริงจากช่องทางต่างๆออกมาเป็นจำนวนมากทำให้ประชาชนเกิดความสับสนทั้งนี้หากว่าภาคส่วนใดได้รับผลกระทบหรือมีข้อมูลการดำเนินการของททบห้าที่ไม่เป็นไปตามระเบียบสามารถใช้สิทธิ์ดำเนินการตามกฎหมายหรือว่าช่องทางที่รัฐได้กำหนดไว้นี่แหละครับนี่เป็นความชัดเจนทางททบห้าที่ได้มีการออกมาชี้แจงผ่านทางด้านรองโฆษกกองทัพบกในขณะที่คุณสันติสุขนั้นก็ตอบกลับไปยังนักการเมืองที่เรียกว่าตีกินในสภาเอาไปกล่าวหาโดยไม่ได้มีการทำข้อมูลข้อเท็จจริงที่ถูกต้องให้ประชาชนนั้นได้รับทราบครับ